สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคน ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปชมบรรยากาศมาอัปเดตก่อนวันนี้นะครับหมอลำใจเกินร้อยวันพิเศษอีกหนึ่งวันแล้วนะครับส่งท้ายเดือนนี้นะครับกับการไลฟ์นะครับในเดือนพฤศจิกายนในวันที่ 26 นี้ ซึ่งวันนี้ก็จะมีทั้งซอแอนแล้วก็บอสบอยด้วยเป็นงานที่อำเภอกระนวนนะครับจังหวัดขอนแก่นเป็นงานงิ้วนะครับส่งท้าย งานงิ้วด้วยที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นยังไงก็ฝากแฟนคลับ FC นะครับอย่าลืมนะครับอุดหนุน ไลฟ์นะครับสุดท้ายของเดือนนี้ส่งท้ายของหมอลำใจเกินร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับก็รีบเลยตอนนี้ยังทันนะครับสำหรับใครที่เหมาไว้แล้วนะครับก็ไม่ต้องซื้อนะครับยังไงก็ทักไปได้เลยนะครับในราคา128 บาท24 บาทนะครับสุดคุ้มอย่างแน่นอนแล้วก็ แอดมินนะครับก็ บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับมีโชว์ใหม่ๆเพลงใหม่ๆจากบอสบอยซอแอน ส่วนเมื่อคืนนะครับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่นู่นเลยจังหวัดเลยอำเภอปากชมนะครับวันนี้ก็อาจจะต้องเดินทางไกลหน่อยสำหรับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยแอดมินก็เลยจะหยิบบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับไปดูบรรยากาศในช่วงของเต้ยเต้ยในลำเรื่องของบอสบอยแล้วก็ไปดูฉาก บอกเลยว่าเรียกน้ำตาให้กับหลายๆคนในช่วงลำนะครับ
ไปหอดบอดบอลมาให้มาไหนขึ้นก่อนแก้วพิสดาร จากไป3 วันมันจากไปนาน3 ปีจดหมายไม่มีคนดีน้องไม่กลับมาเขาลือว่ามีอาเซียเขาลือว่ามีอาเซียก็ส่งคอยเสียการดาไปเป็นนักร้องตามบา ไปเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหารเดี๋ยวนี้ตาวานมีวาสนา เป็นดาวรุ่งลูกทุ่งโสภามีพวกนายนะชักพาไปอัดแผ่นเสียง ไปเป็นสาวกรุงมุงแรงแสงจ่าลืมแล้วบ้านนาหน้าน้องไม่มองเมียเห็นลงหนังสือพิมพ์ข่าวเห็นลงหนังสือพิมพ์ข่าวมีหนุ่มดารายืนเคียงได้อ่านแผ่นเสียงสมมือใจ อาจมีดีโว ออกโททีวีหน้าตาหุ่นดีจนพี่จำไม่ได้คนบ้านนอกต้องชอบช้ำใจไม่ยืนร้องไห้ดีใจ ไปกับนวลน้อง ยาวพี่น้องยาว เข้ากรุงตุ้มเปล่าเจอกันดาทามข่าววันนี้น้องสาวสบายไม่เล่านวลน้องหลงลืมเหมือนคนเลยค่ะหลงลืมเหมือนคนเลยค่ะติดเรายาหมดเงินทองเขาปล่อยให้น้องนี่เกี่ยวได้ เจ้าทรงเจ้าสุด หมดความทนทีอาเสียคนดีหนีไปทางไหน กลับมันนอกไม่ต้องเสียใจ เริ่มต้นกันใหม่ควันใจ รีบกลับบ้านนา ทุกอย่างลืมมันสา วาสนาของเฮาที่ผ่านมา ให้จบสิ้น พี่บ่ยินดีสอนนอนนำได้คือเก่า เจ้าเป็นน้ำยังหาย แต่ทางอายนี่เป็นกูด ปล่อยพี่ไปสารังผีเสื้อ
โอ้ย อี เอ้ย บ่รู้ตอนสั่นบอก คิดเห็นบอกคำสาเบิน การที่หักหลังเมีย สิเกิดยังกะคง เป็นน้ำกู ลงส่ง เสื้อใจคอเลยเสีย ง
ระวังนะลูก เสด็จ
ความโม ไอ้งามน้ำสูงนี่ต้องเอาตาย
เสด็จแม่อยู่ดาวนักขอมาลูก
มันเป็นน้ำพวกสู พวกสูผากลูกผากผัวกูไป เมื่อนี้กูจะเอาชีวิตพวกสู
หยุดเดี๋ยวนี้นะผีเสื้อหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้น้ำยังหาย อย่าก้าวกายทำลายเขา ให้เจ้าขึ้นไปสาอย่าก่อกรรมทำลาย เฮานี่ไปขึ้นบ้านขึ้นเมืองหาพ่อแม่ จงอภัยให้เฮาแน่ นับตั้งแต่มือนี้ นักผีเสือ อย่าจองเวร หนอเวน นักผีเสือสมุทร ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ มันบ่ได้เกี่ยวกับบุคคลอื่น มันเป็นการตัดสินใจของพี่เอง พี่เลือก ที่จะให้มันเป็นแบบนี้ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ที่พี่ใส่ชีวิตอยู่ในเมืองเนี่ย ในสถานการณ์เป็นผัวของเจ้าเนี่ย พี่บอกเคยมีความสุขแม้แต่เสี้ยววินาที พี่ต้องกำกืนฝืนทนและตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเอาตัวรอด พี่บอกมีความสุข และก็บ่อยากฝืนทุกสิ่งทุกอย่างไปอีก บ่จากกันเมื่อนี้เมื่อนึงมันก็ทำจาก อย่างน้อย เขาก็เคยเป็นผัวเมียกัน นั่นพี่เสื้อ ปล่อยพี่ไปซะ เข้าใจความรู้สึกเจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ตอนนี้พี่อยู่กับเจ้าไม่ได้อีกแล้ว
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ซอแอนอยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นแล้วก็มีไลฟ์กลุ่มปิดด้วยก็ฝากแฟนคลับนะครับสนับสนุน124 บาทใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะครับก็รีบๆเลยหรือว่าใครที่อยากจะไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีนะครับไปชมความสนุกความเข้มข้นนะครับและนี่คือตัวอย่างของลำเรื่องพระอภัยมณีหมอลำใจเกินร้อยนะครับในช่วงที่บอกเลยว่าเรียกน้ำตาหลายๆคนนะครับกับฉากสุดท้ายของ รำเรื่องนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คือข่าวสารที่มาอัปเดตให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ